ามือเอาเอาเอายังเไอซานเอาเืเนื้อไอหัวขึ้นสินากใหม่กำลังจะบวชนะครับเดี๋ยวก็เข้าหนาใช้มือสิไอานเอาอย่าสั่นดิ

ไอ้สัตว์ตอนนี้มันก็ไม่มันไม่มีจริงนหันหัหันไหนหันหัหันแล้วก้อนหันมาให้กูตัดเนี่ยไอ้สัตว์ึแล้วน้อี่อลาน้องระวังใจม่ปองผมพาดนายถึงแล้วพ่อแม่แม่สัตว์ตรง ครับผม